ทศชาติชาดก เรื่อง ภูริทัต ผู้ยิ่งด้วยศีลบารมี ตอนที่สิบสาม จากตอนที่แหลราชทัตรส เมื่อสดับว่า บัดนี้นาคมานพทั้งสี่ตน กลับมาถึงนาคพิภพแล้ว ก็ทรงปรีดายิ่งนัก จึงมีรับสั่งให้เข้าเฝ้าในทันที แล้วตรัสถามไปว่า ท่านทั้งหลายเป็นยังไงบ้างล่ะ ได้กำหนดวันเวลามงคล ที่เราจะไปรับเอาพระราชธิดามาได้หรือยังล่ะ นาคมานพทั้งสี่ สดับคำปฏิสันถานของพระราชาแล้วก็ยิ่งโกรธ กราบทูลด้วยอาการเดือดดาลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ พระองค์ส่งพวกข้าพระองค์ ไปยังที่นั้นทำไมกันพระเจ้าค่ะ พวกข้าพระองค์น่ะอับอายยิ่งนัก การถูกพระองค์สั่งลงทัณฑ์ให้ตายไปซะก็ยังดีซะกว่า ส่งพวกข้าพระองค์ไปให้พระราชา ผู้ยิงยโสองค์นั้นน่ะดูถูกดูแคลน คำตัดพ้อของนาคบริวาร สร้างความฉงนงุนงงให้พระราชายิ่งนัก จึงตรัสถามไปว่า เกิดเหตุอะไรขึ้นกับพวกท่านหรือ พวกข้าพระองค์ทั้งสี่น่ะดั้นด้นเดินทางไปด้วยความอุตสาหะ ในฐานะทูตของพระองค์ เพื่อหวังจะเชื่อมสมานสองแผ่นดินไว้ด้วยกัน แต่แล้วพระเจ้าพาราณสีนั่นน่ะ กลับโป้ปดว่า ตนไม่ได้ส่งเต่าจิตจูลมา แถมยังกล่าวยกย่องธิดาของตนด้วยความมัวเมาในชาติตระกูล แล้วด่าบริพาทพระองค์ผู้เป็นจอมราชันแห่งนาคทั้งปวง ด้วยคำหยามหมิ่น จนพวกข้าพระองค์เนี่ยอับอายแซบแทรกแผ่นดินหนี จากนั้นนาคมานพ ก็ทูลเล่าเรื่องราวทั้งปวงแด่พระเจ้าทัตรส ท้าวเธอสดับคำกราบทูลนั้นแล้ว ก็ทรงกริ้วจนแทบจะขึ้นจากเมืองบาดาล ไปทำลายล้างกรุงพาราณสีให้สิ้นซากในบัดดล แต่ครั้นทรงดำริถึงพระนางสมุทชา ก็พลันบังเกิดอาการปวดแปลบขึ้นในอก เพราะพระองค์ย่อมทนไม่ได้แน่ หากต้องเห็นนางอันเป็นที่รัก ถูกทำลายไปต่อหน้าต่อตาเช่นนั้น เพราะบัดนี้ ความรักท่วมท้นดวงใจ ได้ครอบงำพระหฤทัยของพระองค์ไว้จนหมดสิ้นแล้ว เมื่อดำรินึกได้เช่นนี้ จึงทรงระงับความโกรธานั้นไว้ แล้วทรงมีรับสั่งให้ป่าวประกาศ เรียกประชุมเหล่านาคบริษัททั้งหมดในทันที ทั้งนาคกำพลอัสดร ผู้เป็นเสนาบดีที่เปี่ยมด้วยฤทธานุภาพ เหล่านาคที่อยู่เชิงเขาสิเนรุ และเหล่านาคบริวารในทิศน้อยสี่ทิศ ทิศใหญ่สี่ทิศ มีอยู่ประมาณเท่าใด ต่างก็มาประชุมพร้อมกันณภพบาดาลของพระเจ้าทัตตรสในขณะนั้นทันที เพื่อเตรียมยกทัพไปกำราบเมืองพาราณสีให้พินาศสิ้น เมื่อนาคบริษัทมารวมประชุมกันเป็นมหาสมาคมใหญ่แล้ว พญานาคผู้เป็นเสนาบดีของท้าวทัตตรสตนหนึ่ง จึงกราบทูลด้วยความอาถรรพ์ว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงรับสั่งมาเถิดพระเจ้าค่ะ จะให้พวกเราทำลายล้างศัตรูหมู่พานของพระองค์ด้วยวิธีการใด จะบังหวนควันหรือพ่นไฟให้มันเป็นจุน พวกเรานาคผู้เป็นข้าธุลีของพระองค์ พร้อมจะต่อกรกับข้าศึกของพระองค์ทุกเมื่อพระเจ้าค่ะ พระเจ้าทัตตรสทอดพระเนตรบริวารไพร่พลของพระองค์แล้ว ก็ทรงพอพระทัยยิ่ง จึงรับสั่งไปว่าเหล่านาคบริวารของเราทั้งหลาย ขอพวกท่านทั้งหมดนะจงรีบรุดเดินทางไปยังกรุงพาราณสีเถิด แต่จงอย่าเบียดเบียนผู้ใดผู้หนึ่งในกรุงพาราณสีนั้นเป็นอันขาด สิ้นเสียงรับสั่ง เหล่านาคต่างก็งุนงงไปตามๆกัน เพราะไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่า ราชาของพวกตนน่ะจะรับสั่งให้ไว้ชีวิตข้าศึกศัตรูเช่นนี้ โดยหารู้ไม่ว่า ที่พระเจ้าทัตตรสทรงมีรับสั่งอย่างนั้นน่ะก็เพราะทรงคิดอุบายที่จะข่มขู่พระเจ้าพาราณสี ให้ยินยอมยกพระธิดาให้แต่โดยดี โดยไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อแต่อย่างใด และเหตุผลประการสำคัญเหนือสิ่งใดคือ เพราะไม่ทรงปรารถนาให้นางผู้เป็นที่รักยิ่งของพระองค์ รู้สึกเกลียดชัง และมีอคติต่อพระองค์นั่นเอง ครั้นไม่รู้ถึงอุบายของพระราชา หนึ่งในนาคกำพลอัสดร จึงทูลถามท้าวเธอว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า หากพระองค์ไม่ให้พวกข้าพระองค์ ทำร้ายมนุษย์เหล่านั้นแล้วเนี่ย การไปในที่นั้นจะมีประโยชน์อะไรเล่าพระเจ้าค่ะ พระองค์จะให้พวกข้าพระองค์ทำอย่างไร ขอจงทรงรับสั่งมาเถิด ถ้าเช่นนั้นนาคทั้งหลายจงฟังเรา ครั้นแล้วพญานาคทัตรส ก็ทรงบอกอุบายทุกอย่าง ให้เหล่านาคบริษัทของพระองค์ได้รู้ แล้วทรงกำชับในที่ประชุมนั้นว่า พวกท่าน จงไปแสดงตนให้ชาวนครทั้งสิ้นเข็ดขยาดหวาดกลัว อย่าให้เหลือแม้แต่คนเดียว แต่พวกท่านจงจำไว้ว่า จงอย่าแสดงตนแก่คนสี่จำพวกคือ ผู้เฒ่าคนชรา หญิงที่มีครรภ์ เด็กทั้งหลาย และพระนางสมุทชาเป็นอันขาด น้อมรับคำสั่งแล้ว นาคทั้งหมดต่างก็พากันคืนร่างสู่กายแห่งนาคราช แล้วยกพลพญานาค เคลื่อนสู่นครพาราณสีในทันที ส่วนว่าเมื่อเหล่ากองทัพพญานาค ได้ไปสู่นครพาราณสีแล้ว ชาวเมืองทั้งหมด จะสามารถป้องกันได้หรือไม่ เพราะพวกพญานาค ต่างก็มีฤทธิ์ มีพิษร้ายแรงทั้งสิ้น เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร